เอาเลยครับแหมในที่สุดนะครับผมก็ได้เล่นสักทีนะครับสำหรับ Dark Souls ภาคสองนะครับ อุ้ย bonfire bonfire อันแรกเลยของวันนี้นะฮะโอเคแล้วอาวุธเราไม่มีอาวุธอะไรเลยอ่ะ ไม่มี <laughs> ไม่มีอาวุธเลยจริงๆได้แค่ต่อยจริงๆนะอย่างที่บอกนะฮะว่าผมเล่นภาคหนึ่งเนี่ยเพื่อรอภาคสองอย่างเดียวเลยนะในเมื่อวันนี้มันมาแล้วเนี่ยเราก็จะโอ้ ดูครับ ความศิวิไลครับความสวยงามของป่าไม้ฮะรวมไปถึง โอ้โหเป็นอันเดนี่อุบาทมากอุบาทกว่าภาคที่แล้วอีกครับโอเคสิ่งที่ผมเสียใจอย่างหนึ่งเลยคือมันไม่มีหัวเห็ดแบบเห็ดจริงๆนะมันมีเห็ดได้แค่นี้ฮะกะจะเห็ดเต็มที่ซะหน่อยโอเคเรามาดูประตูแรกนะว่าข้างในจะมีอะไรนะฮึบ โอ้สองตัวครับประเดิมนะจังหวะนี้เล็งก่อนมา ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรกันได้เลยมีแต่ปัดได้โอเคลองลองปัดดูเอา ปัดดูครับ ปัดโอ้เดี๋ยว ขอปัดหน่อย ปัดปัดไม่ได้ต่อยเย็บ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  กว่าจะตายครับเฮ้ยนี่มันหันหลังอ่ะมันให้เราให้สอนเรา stealth แน่นอนเลยเฮ้ยเย้ เย้อ้าว มันเอาอะไรแทงวะ มันเอามันเอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกมันเอาอะไรแทงเมื่อกี้โอ้โหไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อะไรนั่นน่ะ โอ้ my god อืมน่าจะมีทางลงไปอุ้ยตกใจอ้าว วิญญาณนี่เองอ่าตรงนี้มี item ครับคืออะไรอ่ามีดเราได้มีดใส่แล้วฮะแม่แหลมไปเลยถือสองมือดีกว่าครับเฮ้ย ไม่ต้องยิงไม่ต้องอือหือใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่ได้โอ้โหธนูเอ้ยยะอู้ อู้ life gem มันไม่เพิ่มทีเดียวเหมือนภาคที่แล้วแล้วเหรอครับอ่าตรงนี้อะไรครับมัน น่าจะต้องให้โดดไปโอเคเฮ้ยยะ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเล็งแบบเป็นตรงกลางจอเลยฮะแล้วเราก็จะทำการกระโดดไปเยอะ ค่อยๆเดินฮะค่อยๆเดินฮะแถวนี้ลื่นมากครับ มีโอกาสตกได้ไง มาเพื่อเก็บ Amber Herb โอ้ขากลับแล้วทีนี้ ขากลับแล้วทีนี้ครับ ขากลับครับขากลับครับสมาธิต้องมาครับสมาธิ <laughs> เฮ้ย มีความรู้สึกว่ายิ่งตายเยอะๆนี่โอ้ยิ่งเหลือหนังหุ้มกระดูกเหรอโอ้อุบาทมากเลยครับเอ้ยมีให้น็อกน็อกดาวด้วยอ๋อ โอเคเลยครับแม่สามารถ ล้มต้นมาอุ้ย เล่นเหรอเล่นซนเหรอ ซนเหรอซนเหรอ ข้างล่างอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มันให้เราลงไปกระแทกแน่นอนครับจังหวะนี้เฮ้ยเย้ เย้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้มีตัวยิงมาจากข้างบนด้วย อย่ายิงโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนเย้เย้เย้ เราค่อยๆย่องเข้าไปนะฮะ อันตรายมากครับตัวนี้ฮะ แหมถึงแม้ไม่เคยสู้ก็รู้ได้เลยครับกับตัวใหญ่เขาอุ้ยอุ้ยโอ้โห รู้ไงวะ เล็งก่อนเล็งอ่ามาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ้า เดี๋ยวจะมาไล่แก เอาแดกกู โอ้แดกคน มีสองตัวเลยเหรอ ตัวเดียวก็น่าจะไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงไหนมันซ่อนอยู่ข้างหลังเหรอวะเฮ้ยอย่า เก็บ อยู่นี่เองย่ามานี่มานี่มานี่ทีละตัวดิเดี๋ยวตัวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตกใจหมดเลยทีละตัวทีละตัว อ่าเกือบไปแล้ว อ่าล้มอุ้ยมีล้มด้วยเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาทางไปเอาเดี๋ยว รอดได้ยังไงครับผมจังหวะนี้มานี่มานี่เฮ้ยทีม ทีมไม่ทีมไม่โดนทีมยาอ่าโอ้โหเอาล้ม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 แทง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 โอ้ my god ยาอือแทงแทงเฮ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้มันลงมันมันเดินยากมันเดินอ้าอ้า อ้า เคยหวังไว้ว่าภาคสองนี่จะง่ายกว่าภาคแรกนะทีนี้ก็ยืนเป็นพระเอก เอ็ม วี เลย ยืนนะใช่ไหม ยืนเหรอยืนเหรอฮะเล่นตัวใหญ่ไม่ได้ มันระบายอารมณ์กับไอ้ตัวเล็กกันแหละเอาล่อไอ้ตัวนี้มาก่อนดีกว่าครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย ได้ยินเปล่า ฮัลโหล มาแล้ว โอ้ไอตัวนั้นก็มามันมาทีละตัวไม่ได้เลยไงวะวันนี้กุ๊ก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 เรียกเป็นไก่เลยมานี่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  นี่ตีมันโอ้ย เย้เกือบไปแล้ว เติมเลือดก่อน เฮ้ยอ้าว มันหล่นลงไปข้างล่างตายแล้ว โอ้ my god เหลือเจ้าตัวเดียวแล้วมานี่มานี่มานี่ตีเราตีเราตีเอ้ยตกไปเนี่ยอ้าว เฮ้ย ตกเหรอเอ้ยเดี๋ยวอ้าเย้ ค่อยๆย่องไปตีข้างหลังมันครับเหลือตัวเดียวนี่เราน่าจะพอใช้ movement ฆ่ามันได้นะฮะเฮ้ยอย่าแทงตูดอย่า อ้าวอุ้ยไม่ล้มเหรอไม่ล้มเหรออ้าวเอาวิ่งพุงพุงเด้งมาเลยโอ้ยไม่ล้มไม่ล้มล้มไหมจ๊ะล้มไหมจ๊ะเอาล้มแล้วเว้ยล้มแล้วเว้ยได้เวลาเสยพุงเสยพุงสามช็อตถอยกลับมาเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งโอ้มีการ uppercut ขึ้นตอนนี้ครับมือมองฟ้าครับมีเมฆลอยแต่ว่าโอ้โหม้วนหลบได้อ่ะล้มแล้วครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ล้มเฮ้ยเย่เย่เย่ ตีดิตีดิตีดิหลบได้เอายังไม่ตีเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหไม่ไม่ได้เลยไม่ลุยโดนมาร้อยหนึ่งครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ล้มล้มครับจังหวะนี้ล้มครับ แทงพุงแทงพุงแทงพุงครับผมสามช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหล้มอีกหรือเปล่าไม่ล้มครับผมโอ้โห สามฮิตเลยทีเดียวจังหวะนี้สามฮิตได้ลบโอ้โห อาลมนะครับจังหวะนี้ครับได้เวลาเสยครับเอ้ยเยอะเยอะเยอะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกอ้อ ลมแล้วครับจังหวะนี้ได้เวลาเพลสซึครับวิ่งเข้าไปแล้ว เย้ เย้ เราทำได้ครับ เอ้ยเหมือนผมเห็นของข้างบนว่ะเห็นไหมครับข้างบนนะครับมันต้องลงทางนี้แน่นอนเลยลงดีๆฮะลงไม่ดีนี่มีสิทธิ์อุ้ยอุ้ยเด็ดอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้วเก็บของอ้าวได้โซมาครับผมทำไมผมรู้สึกว่าเลือดผมมันลดเหลือครึ่งหนึ่งวะช่วยบอกผมทีว่าสิ่งที่ผมกำลังคิดนี่มันถูกหรือเปล่าคือแบบว่ายิ่งตายนี่เลือดยิ่งลดเหรอครับเหมือนติด curse จากไอ้ไอ้กิ้งก่าในภาคหนึ่งครับแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ครับผมออกไปเจอกับอะไร โอ้ยมาจุล่าคล้ายๆมาจุล่ากำลังจะเอาชีวิตเราไปหวังว่าจะมี bonfire อยู่แถวนี้นั่นไง bonfire ฮัลโหล up เวลได้หรือเปล่างงแล้วนั่นคือใครครับมอนหรือเปล่าครับอ๋อ เอ็น พี ซี อัพเลยครับลง strength รัวๆครับเย้ขอบคุณครับ <laughs> นี่คือ สถิติการตายทั้งหมดนะครับโอ้มีคนตายทั้งหมดยี่สิบสองล้านกว่าคนแล้วครับผมเริ่มตระหนักได้แล้วว่าสิ่งที่ผมกำลังหวังว่ามันจะง่ายกว่าภาคที่แล้วนี่คงไม่เป็นจริงแล้วนี่ถ้ามีโล่สักหน่อยนี่น่าจะดีนะครับเนี่ยถือมีดมือเปล่าอย่างนี้ไม่มีอะไรไปบล็อกเขาเลยครับรู้สึกชีวิตขาดความเฮ้ยนี่อะไรโอ้หีบเปิดเลยครับโอ้ย item เลย Crimson Parma เป็นรูปโล่เอาโล่หรือเปล่าครับเนี่ยนี่โล่จริงด้วยครับแหมเฮ้ยหลุมข้างล่างนี่มันอะไรครับมันมีอะไรหรือเปล่าโอ้ item ครับผม โอ้ยหลายอันด้วยไม่มีบันไดด้วยค่อยๆลงครับค่อยๆลงครับเฮ้ย อย่า ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินโอ้ทำไมตรงนี้มีรอยเลือดเยอะเลยเขาตายอะไรกันครับขอดูหน่อย เอาเล่นซน เกิดการเล่นซนครับกระโดดลงไปตายคนนี้ก็เดินไปนะแล้วก็ ทำอะไรครับ อ้าวเขาจะทำอะไรหรือว่ามันขึ้นทางนี้ได้เฮ้ยเยอะอ่าขึ้นได้จริงด้วยโอ้ แหมไม่ดูเลือดได้ไม่รู้เลยนะว่ามันมีคนมามีกล้องส่องทางไกลด้วยเหรอครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับไม่เดินไปตุยหลังฮะ เฮ้ยโอ้หันมาทำไมหันมาทำไมหันมาทำไมโอ้มี bonfire ด้วยภาคนี้นี่หาง่ายมากเลยครับมีอะไรโอ้มีทั้งดาบทั้งโล่ อ้อ เอ้ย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 อย่าอ้อ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออย่าอ้าอ้า โอ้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  โอ้ เดี๋ยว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 หยิบผิดอันหยิบผิดอันไอตัวนั้นโอ้โห ดูมันยิงมาเฮ้ยอ๋ออย่าพึ่งอย่าอ้า อ่าไม่เล่นกับพวกเองแล้วอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งครับอุ้ยข้างล่างมีของลงไปดูก่อนว่ามันคืออะไร คืออะไรครับเก็บ โอเค เก็บมาแล้วแบบไม่ไม่ได้ดูทางหนีทีไล่เลยโอ้ my god อย่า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 โอ้โหเกือบไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยมีบันไดขึ้นด้วยมันปีนตามได้ปะเนี่ยไม่ได้ได้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ฮะยังไงยังไง ลงไปอ้ออย่าเออเออเกือบไปแล้วเติมเลือดโอ้โหมันขึ้นมาได้โอ้โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยโคตร อย่าเติมเลือดก่อนอย่า โอ้โห ทำไมเยอะไหนครับช่วยผมหน่อยครับ ช่วยผมหน่อยโอ้โห โคตรเยอะเลย อ้าเติมรัวๆอ้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้มียิงธนูด้วย เติมก่อนอย่าเออ สึกว่าจะได้ชุดเกราะมันหนึ่งครับน่าอย่างน้อยก็กันหนาวได้ส่วนหนึ่ง <laughs> ชุดแม่งอุบาทมา โอ้ my god อย่างเยอะมานี่ทีละทีละตัวทีอย่าอย่าเข้าข้างหลังโอ้ my god เติมเลือดแป๊บอย่าพึ่ง อ้า เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวสิ โอ้ทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่าโอ้โหเกือบไปแล้วเหลือตัวเดียวเว้ยเหลือตัวเดียวเว้ย เย้ ดีใจอย่างฆ่าบอสได้ ไม่ไหวแล้วเราจะกลับกลายเป็นคนแล้วอึ๊บอือหือโอ้พอเป็นคนแล้วเลือดเต็มเลยฮะเลือดเต็มแล้วนะไปดีกว่าครับไม่ยุ่งแล้วเราไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วขึ้นข้างบนดีกว่านั่นไงขึ้นมาทำไม ขึ้น ขึ้นมาทำไมฮะขึ้นมาอืมอ่ามาอีกตัวหนึ่งครับผมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้ตกใจตกใจ เอออ้าอย่าอือหือดุดันอย่าพึ่งอือหืออือหือเดี๋ยวตกอือ ดุดันเหรอโอ้ศพกองกันตรงนี้ <laughs> โคตรเยอะเลย ไม่เข้าแล้วครับห้องนี้ฮะเข้าไปนี่รับรองได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอ้ยเอออืมอืมรู้สึกว่าข้างหน้านี่น่าจะเป็นศัตรูที่ ร้ายกาจพอสมควรนะครับผมตรงนี้มีตัวอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับ แหม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหรุนแรงสวยสู้อีกทีอ่าไม่เห็นจะเก่งเลยโอ้ตายแล้ว นี่ก็ยิงจัง ยิงเหรอยิง ยิงเอ้ยเดี๋ยวอ้ออ้อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหฮัลโหล สวัสดีครับโอ้โหมีปลาระเบิดด้วยลงมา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 โอเคอย่างนั้นอย่างอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรงนั้นเราอะฮะ รุนแรงเหรอ Bonfire ahead แม่สุดยอดครับเปิด เย้เจอแล้วเว้ย bonfire อือหือข้างล่างนั่นมันอะไรครับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับมีสองตาด้วยข้างบนนี้น่าจะดูดีกว่าข้างล่างครับ เลือกขึ้นข้างบนก่อนดีกว่าเฮ้ยอ้าวอะไรบินข้ามหัวโอ้ อีกาเหรอ เฮ้ยดูเหมือนเขาคาบเขาคีบอะไรมาด้วยโอ้ Amazing Amazing Thailand โอ้ โอ้โห เรียบร้อยเลยโหโซที่ตกไปทั้งสองพันนะอย่าตายอ่ะ โอ้ โซที่ผมสะสมมากว่าสองพัน ก็ปิวหายหมดแล้ว คราวหน้าผมจะไปฆ่ามันให้ได้